สวัสดีครับผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Arena Breakout นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือ FPS จำลองสงครามที่ออกแบบให้ผู้เล่นสายยิงตัวจริงนะครับยิงแล้วปล้นอะไรทำนองนี้เนาะหรือเรียกเกมนี้ว่า Escape from Tarkov Mobile เลยก็ว่าได้เนาะส่วนรูปแบบการเล่นนะครับท่านผู้ชมจะโดนส่งลงไปใน map นะครับฟาร์มทรัพยากรต่อสู้กับผู้เล่นอื่น แต่ถ้าท่านผู้ชมแพ้นะครับเราจะเสียของทั้งหมดที่เราฟาร์มมาเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับนับว่าเป็น FPS อีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างสมจริงในส่วนของ gameplay มีตลาดซื้อขายเปิดให้ผู้เล่นของที่ปล้นมาวางขายในตลาด ตอนนี้เกม Arena Breakout ก็ได้เปิด Closed Beta ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมนี้ในประเทศไทยนะครับใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ส่วนใครที่อยากติดตามข่าวสารอัปเดตของตัวเกมนะครับสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Arena Breakout เช่นกันครับโอเคครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างปืนกันก่อนเลย เรามาที่ช่างผลิตปืนนั่นเองผู้ชมครับ ปืนในเกมนี้ก็มีหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็น Assault Rifle SMG พวก Sniper ต่างๆ ก็มีนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของ Shotgun เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวปืนพกก็มีเช่นกันนะ เดี๋ยวผมจะปรับแต่ง 2 ปืนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเอาในส่วนของตัวปืนนี้นะครับ M3A1 นะครับในการใช้เนาะก่อนหน้านี้ลองใช้พวก AK แล้วส่วนตัวยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ลองมาใช้ตัวนี้ M3A1 รู้สึกเข้ามือนะครับนะเดี๋ยวเรากดยืนยันเราจะปรับแต่งตัวนี้นะ ตัวนี้สามารถปรับแต่งได้ประมาณ 5 อย่างนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่น AK นะครับมันจะปรับได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็น่าสนใจก็ลองดูนะ ผมจะใช้ตัวนี้นี่อย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัว magazine นะครับปกติจะเป็น magazine แบบ 15 นัดนะครับพอปรับก็จะเป็นแบบ 30 นัดนั่นเองเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวลำกล้องนะครับ ปกติถ้าเราไม่ได้ติดนะ มันก็จะไม่เพิ่มในส่วนของความแม่นกับระยะนะอันนี้เราติดมันก็จะเพิ่ม 2 ตัวนี้มา ถัดมาก็จะเป็นปากกระบอกนะครับปากกระบอกก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแรงถีบต่างๆท่านผู้ชมครับทำให้ดีขึ้นเนี่ยเห็นปะแรงถีบแนวดิ่งแนวแรงถีบแนวราบนะถัดมาอีกก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานตัวนี้ทำเพื่อติดตั้งในส่วนของตัว scope นะ ถ้าเราไม่ติดตัวนี้เราจะไม่สามารถติดศูนย์เล็งหรือ scope ได้นะ scope ก็มีหลากหลายประเภทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเงินในตัวละครเราด้วยนะ <laughs> ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ยิ่งคูณสูงๆก็จะแพงหน่อยนะ ส่วนตัวผมจะใช้แค่ประมาณนี่ครับสำหรับปืนตัวนี้นะที่ผมใช้อยู่นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นพานท้ายนะครับ พานท้ายตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของตัวแรงถีบนะเห็นปะนี่ครับแรงถีบนะทำให้แบบปืนไม่ได้ถีบมากนักนะครับนะก็เพิ่มตรงนี้เนาะเมื่อเรียบร้อยแล้วกดยืนยันท่านผู้ชม พอยืนยันตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรากดประกอบได้เลยนะ แล้วก็ ไปที่ห้องเก็บของนะครับคือถ้าเรามีของเพียงพอเราสามารถกดประกอบได้เลย นะแล้วก็ในส่วนของตัว ปืนใหม่นะครับก็คืออันนี้มันจะขึ้นคำว่าใหม่อยู่ด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็ลากมาใส่ในช่องนี้ได้เลย นี่เรียบร้อยเนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงก็คือในส่วนของตัวปืนพกที่ผมจะเอาไปด้วยเนาะในส่วนของตัว Desert Eagle นะครับ จริงๆอีกตัวนึงที่น่าสนใจก็นี่ G17 นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าดีมาก นะแต่อันนี้เอาตัว Eagle ไปแล้วกันนะครับ กดยืนยันเลยนะตัวนี้ก็ ติดตั้งในตัวศูนย์เล็งได้นะครับตัวนี้นะติดไปค่อนข้างโอเคนะถ้าติดไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นี่เราอยากรู้ว่าเพิ่มอะไรแล้วก็ดูได้นะครับผม เพิ่มความนิ่งกัน เข้าไปต่อมาก็จะเป็นตัวแมกกาซีนนะครับตัวนี้ ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับมีแค่สี นะ ติดอันไหนก็ได้อันนี้แล้วแต่ ยืนยันเลยนะครับแล้วก็ทำการประกอบแบบเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ไปมันเถอะก็มันเข้ามาตรงนี้เนาะก็จะมีปืนใหม่เข้ามาแล้วก็กดลากไป อีกอย่างนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับอย่าลืมจัดในส่วนของตัวของในตัวละครให้เรียบร้อยนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้ผมใส่แค่ตัวหมวกกับชุดเกราะเท่านั้นในหูฟังไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ อาวุธนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมถนัดเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็พวกยาต่างๆนะครับกระสุนเตรียมไปให้พร้อมนะครับพยาบาลเตรียมไปอะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับตัวแมปก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สีเขียวนะครับจะเป็นทางออกที่สามารถออกได้เลยนะสีแดงจะเป็นทางออกที่มีเงื่อนไขนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะก็จะเป็นการถอนกำลังแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับผมโอกาสมีอยู่ที่ 50% นะเราสามารถดูรายละเอียดได้เลย เดี๋ยวเราลงนี้ก่อนก็ได้นะ นี่น่าจะอยู่ตรงในบ้านตรงนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยๆไป ค่อยๆไป เพื่อความปลอดภัยนะครับถ้ามากับเพื่อนก็บวกเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะ เนี่ย สะกิดเบาๆครับเบาๆ เรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่ง อันนี้คือเราฉวยโอกาสนะไปลาดเขานะเขากำลังตัวกันอยู่ พยายามวิ่งให้มีเกี่ยวกับกำบังแบบเนี้ย เนี่ย ปังโอ้ยสองว่ะ สองว่ะมาสองว่ะ เดี๋ยว ปังเรียบร้อยไปเต มันโอ้ยโอ้ยโดนเปล่าวะ เดี๋ยวยังไม่โดนนะไม่โดนตกใจ ทั้งเสียงโคตรแน่น โอ้ my god นี่ไง โห ปังโอเค ค่อยๆรีโหลดหน่อยนะครับ โอ้ my god โดนแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน ทำการพันแผลก่อนนะผู้ชม ค่อนข้างเจ็บประมาณหนึ่งเลย อย่างนี้เหรอ อย่าเพิ่งมานะจ๊ะ ขออยู่ห่างๆกันสักพักหน่อย <laughs> ปืนพกยังไม่ได้ใช้เลยนะ หาจังหวะเปลี่ยน magazine ไม่ได้ คือระยะของอันเนี้ยมันค่อนข้างแบบเป็นข้อเสียนะครับ มันไม่ได้เป็นระยะที่ไกลมากนะ ถ้าแนะนำจริงๆอ่ะไปแต่งพวกAK ดีกว่านะ แต่รู้สึกมันเข้ามือผมไง นะ วิ่งมาชาร์จเลยแล้วกัน ปัง โอเค เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าโคตรดี Eagle เนี่ย จะมีใครไหมหรือเปล่า เนี่ยเราสามารถกดทรัพยากรกดค้นดูได้นะ เช่นตัวนี้ตรวจสอบดู นะ เราจะเอาไปหรือเปล่าแล้วก็เก็บไป ค้นของดูนะครับ ถ้ามีของ ก็จะเอาไปก็เอาไปได้นะ แล้วแต่นะครับ เอาที่จำเป็นอะหรือจะทำการกินอาหาร ก็ทำได้เช่นกันนะครับ แล้วก็กดค้นเพิ่มเติม เราไม่ต้องการ ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ หาที่แอบดีๆ นะ รีโหลดครับ ไปลุยกันต่อเลย ไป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  ผมไม่ได้สายแบบบวกแบบไอ้นี่นะ 100% นะ อาจจะเข้าค่อยๆเข้าไปอะไรแบบนี้นะ โหลด reload เดี๋ยว magazine สำรองผมหมดละ ปังเรียบร้อยโดน อันนี้แรงมาก Eagle โคตรแรงเลยท่านผู้ชมครับ แต่งตามที่แต่งให้ดูนะ เดี๋ยว ฮิวกันฮิวกัน นิดนึงนิดนึงค่อนข้างเจ็บปวด โอเคก็ เล่น gameplay ให้ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ทางออกกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมเราวิ่งมาประมาณนึงใกล้ๆถึงทางออกแล้วนะครับ ทางออกมันจะมี2ทางนะ ผมแนะนำทางที่2นะครับ มันจะค่อนข้างโอเคกว่า ไม่เจอใครนะครับ เราแค่มายืนประมาณตรงนี้ นี่ แล้วก็รอเวลานะครับ cooldown หลังจากนั้นนะครับเราก็ออกจากตัว map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ หลังจากชมบรรยากาศในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดการเล่นแล้วก็ระบบต่างๆที่น่าสนใจกันบ้างเนาะ อย่างแรกมาดูโหมดเลยนะครับ กดด้านขวาล่างนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมีอยู่ 2 อันให้เลือกเนาะ ก็จะเป็นทหารรับจ้างหรือว่าจะเป็น spy spy มันสามารถเข้าไปเล่นได้ 15 นาทีนะครับ แล้วก็ต้องรอเวลาในแต่ละรอบเนาะ เข้าไปหาของทำภารกิจ แต่หลักๆ เราจะเล่นทหารรับจ้างกันนะครับ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วกดมา ก็จะมีในส่วนของตัวด่านอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไร่ที่เราเข้าไปเล่นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องเขา เนาะ แล้วก็ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จะมีการปลดล็อกภารกิจพิเศษแบบนี้ด้วยนะครับ จะเสียเงินในการเข้าไปเล่นนะครับ ในส่วนของตัวทหารจะเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทรัพยากรที่เราฟาร์มได้ก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับ อะไรทำนองนี้เนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยเมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถทำการเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นในปาร์ตี้กับเราได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นทีมนะ ก็จะมีนะครับ แบบนี้เราสามารถกดเชิญชวนเขาเข้ามาเล่นกับเราได้ นะ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับก็จะเป็นเมนูตัวละครตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับแต่งปืนต่างๆนะก็สามารถลากปืนจัดของได้นะครับจริงๆตรงนี้นะครับมันจะมี ไอคอนแบบนี้อยู่นะครับเนี่ยสวมใส่ด่วนนะครับเราสามารถสวมหมวกชุดเกราะอะไรพวกนี้ที่มีในตัวแบบรวดเร็วได้เลยนะครับทุกอันทุกฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลยอย่างเช่นตรงนี้นะครับนี่ ก็จะเป็น preset นะครับใส่ในส่วนพวกยาต่างๆได้เช่นกันเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น NPC สายข่าวนะครับ NPC แต่ละตัวนะครับก็จะมีไอเทมขายที่แตกต่างกันไปเช่นตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ยานะครับเนี่ยเราสามารถมาซื้อยาได้มาทำการ trade ของแลกของกันได้แต่เราต้องมีไอเทมมาแลกกับเขาด้วยนะครับถ้าเราจะ trade นะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยก็มีหลายตัวนะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราต้อง trade นะครับเราต้องมีไอเทมพวกนี้นะครับเพื่อทำการ trade ในส่วนของตัว AK กับเขานั่นเองท่านผู้ชม นี่แล้วนอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวภารกิจด้วยนะครับเขาก็จะมีภารกิจให้เรารับนะเราไปรับภารกิจนะครับแล้วก็ทำ quest พวกนี้เลเวลเราจะค่อนข้างขึ้นเร็วหน่อย นะสำหรับตัวสายข่าวเนาะต่อมาก็จะเป็นช่างผลิตปืนตรงนี้เราก็แนะนำกันไปแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับตลาดก็เอาของลงไปขายอะไรแบบนี้ได้เลยเนาะด้านล่างก็จะมีเมนูภารกิจนะครับทำภารกิจอะไรอยู่นะครับที่รับไว้เนาะสามารถรับภารกิจที่สำเร็จได้ตรงนี้ได้เลย นะครับระบบ clan ก็มีนะครับการปรับแต่ง ก็จะเป็นการโมตัวละครเพิ่มเติมนะครับปรับแต่งชุดนู่นนี่นั่นได้เช่นกันเนาะตัวนี้สามารถดูแผนที่ได้ ในแต่ละแบบนะว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อศึกษาแนวทางในการเล่นอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูตั้งค่ากราฟิกนิดนึงนะครับไปด้านขวาบนเลยนะแล้วก็มาที่กราฟิกนะครับเราสามารถปรับกราฟิกได้สูงสุดเลยผมไม่ได้ปรับสูงสุดเพราะว่ามือถือค่อนข้างร้อนเนี่ยก็เลยเล่น HD แล้วก็ frame rate ประมาณสูงมากนะผมว่าภาพสวยมากสำหรับเกมตัวนี้นะส่วนภาษามือถือใครยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ เราสามารถปรับภาษาตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็เลือกภาษาไทยอะไรแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชมวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ